ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับข้อคำถามของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่สอบถามเข้ามานะเกี่ยวกับในส่วนของอาเราจะแยกแยะหรือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเซลล์แบตเตอรี่ที่เรามีอยู่ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะครับมันเป็น แบตเตอรี่ชนิดไหนนะครับโดยเบื้องต้นแล้วนะเราก็จะดูที่ มีตัวอักษรนะครับหรือมีตัวเลขนะก็จะมีการระบุกำกับมาเช่นในที่นี้ก็คือ สามจุดหก โวลต์นะครับ นะ สามจุดหก โวลต์แล้วก็บอกค่า กำลังวัตต์มานะครับ วัตต์เอานะครับวัตต์ต่อชั่วโมงนะ จะไม่ได้บอกกระแสนะครับแต่ว่าสเปคตอนขายหน้าเว็บก็จะบอก กระแสหรือค่าความจุ นะของ เซลล์แบตเตอรี่มานะครับถ้า สามจุดหก โวลต์หรือ สามจุดเจ็ด โวลต์นี่จะเป็นลิเธียม ไอออนนะครับจะเป็นลิเธียมไอออนนะครับถ้ารูปทรงลักษณะทรงกระบอกแบบนี้นะครับ นะ ทีนี้ตัวนี้นะครับก็รูปทรงกระบอกเหมือนกันนะครับไซส์หรือขนาดก็ ก็เท่ากันเลยนะครับก็คือขนาด สามสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สามสองหกห้าศูนย์ นะก็ก็จะใกล้เคียงกันนะครับนะความยาวก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยประมาณที่ ห้า มิลนะครับนะ อ่าเพราะตัวเลขข้างหลังนี่คือตัวค่าความยาวนะครับมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับนะเป็นมิลลิเมตร อ่าเจ็ดสิบเซนอ่าเจ็ดสิบมิลลิเมตรแล้วก็เจ็ดอ่าหกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับมันจะมีสามสิบสองก็คือ diameter คือความกว้างของเจ้าตัว หน้าหน้าตัดนะครับตรงนี้ นะส่วนตัวเลขข้างหลังนะสองหลักนะครับนะก็จะเป็นในส่วนของ ค่าความยาวนะครับ สามจุด หก สามจุดเจ็ด นะครับจะเป็นลิเธียมไอออน ส่วนตัวนี้นะครับ สามจุดสอง โวลต์นะครับก็จะเป็น ลิเธียมฟอสเฟตนะครับหรือแบตเตอรี่ LiFe นะลิเธียมฟอสเฟตนั่นเองนะ สองไซส์สองขนาด นะครับ นะสอง ชนิดนะครับชนิดก็คือลิเธียมไอออนแล้วก็ลิเธียม นะฟอสเฟตนะครับ ขนาดนี้จะแทบจะแยก กันไม่ออกเลยนะครับเพราะว่ามีขนาดเท่ากันเดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดู นะครับ นะสามสองหกห้าศูนย์ สามสองเจ็ดศูนย์ศูนย์จะต่างกันเล็กน้อยอันนี้มันติดตั้งบนราง แบตเตอรี่แล้วนะครับนะ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นะสำหรับท่านไหนที่สงสัยนะ ส่วนการชาร์จเต็มนะครับไอ้ สามจุดหก หรือ สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ยมันจะชาร์จเต็มที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ถึง สี่จุดสอง โวลต์นะครับส่วนไอ้เจ้าตัว สามจุดสอง โวลต์ซึ่งเป็นลิเธียมฟอสเฟตนี่จะชาร์จเต็มที่ สามจุดหก นะ สามจุดหก โวลต์นะต่อเซลล์นะครับอันนี้ สี่จุดสอง หรือ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ต่อเซลล์ นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะหากท่านสงสัยนะครับก็คงจะต้องอาศัยเครื่องมือในการวัดนะครับซึ่งเรียกว่าเจ้าตัวโวลต์มิเตอร์นะครับเข้ามาช่วยในการวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับนะแต่ถ้าไม่มีอะไรระบุเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาหน่อยนะครับเพราะว่าบางครั้งนะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันไม่ปกติมันโดนถลุงใช้งานนะครับนะจนแรงดันมันต่ำนะครับมันก็สามารถไอ้เจ้าตัว ลิเธียมไอออนเนี่ยมันก็สามารถมีแรงดันต่ำลงมาได้นะครับจนถึงในระดับที่ที่ที่เรียกว่าเป็นระดับแรงดันใกล้เคียงกันกับเจ้าตัวลิเธียมฟอสเฟตก็ได้นั่นคือการใช้งานแบบ ผิดนะครับผิดลักษณะนะก็คือใช้งานแรงดันต่ำเกินไปเจ้าตัวลิเธียมไอออนเนี่ยมันจะใช้ไม่ควรต่ำกว่าสามโวลต์นะครับส่วนเจ้าตัวลิเธียมฟอสเฟตจะใช้ได้ลงไปต่ำถึง สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ด นะครับโวลต์นะครับแรงดันจะแตกต่างกันนะ การใช้งานก็แตกต่างกันนะครับส่วน การชาร์จนะครับนะก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่านะครับนอกจากจะควบคุมแรงดันนะครับตัวนี้ไม่ให้เกิน สามจุดหก โวลต์ต่อเซลล์ตัวนี้ไม่ให้เกิน สี่จุดสอง โวลต์ต่อเซลล์แล้วเรายังจะต้องมีการควบคุมกระแสนะครับเพราะฉะนั้นการชาร์จนะการชาร์จกลับนะก็จะต้องมีการควบคุมกระแสในการชาร์จด้วยนะครับนะว่าตามที่เขาระบุมานะครับอันนี้จะต้องไปดูในสเปคนะครับตัวนี้มันจะระบุมาแค่ max continue discharge นะตัวนี้ก็ระบุในเว็บไซต์ส่วนใหญ่จะระบุในเว็บไซต์ผู้จำหน่ายนะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่เพียวๆที่ไม่มีอะไรเขียนกำกับแต่ถ้ามีกำกับมาเขาก็จะมี ระบุมาประมาณนี้นะครับอันนี้ max continue discharge อันนี้ สามสิบ แอมป์นะครับนะพอดีรางแบตเตอรี่มัน บดบังอยู่นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนสงสัยเรื่องการแยกแยะนะครับนะว่าเราจะทราบได้อย่างไรว่าเป็นแบตเตอรี่ชนิดไหนอันนี้ก็คือข้อสังเกตจากทาง SEMI LAB นะครับ